ตัวเต็มโตเกียวรีเวนเจอร์ในตอนที่ 233 ไมกี้บ้าคลั่งกำลังจะฆ่าทาเคมิจิ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่องโตเกียวรีเวนเจอร์ทั้งหลายเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นตัวเต็มของมังงะโตเกียวรีเวนเจอร์ในตอนที่ 233 นะครับ ตอนนี้เดือดมากๆ แนะนำเลยว่าห้ามพลาดนะครับ ความสนุกความมันของตอนนี้นะครับจัดเต็มสุดๆเลย และเหมือนเดิมนะครับ หากใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้นะครับก็ไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้กันเลย หลังจากที่ไมกี้ได้ทำการหักแขนของทาเคมิจินะครับและพุ่งตรงไปในการต่อยที่หน้าของเซานะครับในตอนนี้ร่างกายของเซานั้นลงไปนอนกองกับพื้น และถูกไมกี้นะครับต่อยเข้าไปที่หน้าอย่างรัวๆทาเคมิจินะครับที่เจ็บหนักนะครับได้แต่เฝ้ามองดูไมกี้นะครับที่เข้าสู่ด้านมืดอย่างเต็มรูปแบบไมกี้นะครับต่อยที่หน้าของเซานะครับจนเละเนี่ยแทบที่จะไม่เห็นอะไรเลยนะครับคือแบบว่าหน้าเนี่ยเต็มไปด้วยเลือดไปหมดเลย ส่วนทาเคมิจินะครับก็ร้องไห้ออกมานะครับที่เห็นเพื่อนของตนเองนั้นนะครับเข้าสู่ด้านมืดแบบเต็มรูปแบบ และในที่สุดไมกี้นะครับก็หยุดในการต่อยเข้าไปที่หน้าของเซาและลุกขึ้นมาทางด้านทาเคมิจิเมื่อเห็นแบบนั้นนะครับจึงรีบมุ่งไปนะครับเพื่อไปดูอาการของเซาซึ่งปรากฏว่านะครับเซาในตอนนี้เนี่ยน่าจะเสียชีวิตแล้วล่ะครับเพราะว่าเขานั้นไม่หายใจแล้ว เล่นเอาคนที่อยู่ในบริเวณนั้นนะครับต่างตกใจนะครับที่เห็นว่าทางด้านของไมกี้นั้นนะครับได้ฆ่าในตัวของเซาทาเคมิจินะครับที่เช็คอาการของเซาอย่างถี่ถ้วนนะครับเขานะครับก็ถึงกับร้องไห้ออกมาเซาน่ะเขาไปดีแล้วล่ะโคโค่ที่อยู่บริเวณนั้นนะครับแทบจะไม่เชื่อสายตาตนเองล้อเล่นกันใช่ไหมเนี่ยไมกี้โดยในตอนนี้ทุกคนที่อยู่บริเวณนั้นนะครับต่างช็อกกันหมดเลยนะครับที่เห็นเซานั้นนะครับได้ตายลงไป ไม่ว่าจะเป็นทาเคโอมิเซนจูนะครับวากะเบงเคนะครับหรือแม้กระทั่งคาคุโจ ทุกคนที่อยู่บริเวณนั้นนะครับต่างตกใจกันหมดเลยโคโค่เมื่อเห็นแบบนั้นนะครับจึงรีบประกาศในทันที นี่ทุกคนฟังฉันนะ อย่างที่พวกแกได้เห็นเลยเซนจูพ่ายแพ้กับเซาส่วนเซานั้นได้พ่ายแพ้กับไมกี้ของพวกเรา เพราะฉะนั้นการต่อสู้ครั้งนี้ชัยชนะเป็นของคันโตมันจิไคนี่คือบทสรุปของความขัดแย้งครั้งนี้ เอาทุกคนรีบไปจากที่นี่ซะตัดไปที่รันนะครับที่กำลังแบกร่างของคาคุโจอยู่รันนะครับพยายามถามนะครับว่าคาคุโจนั้นยังโอเคหรือเปล่า ส่วนคาคุโจนั้นนะครับก็ถามรันแหละครับว่าเซาเป็นอย่างไรบ้างนะครับแต่ว่ารันนั้นนะครับก็ไม่ได้สนใจในตัวของเซานะครับบอกว่าให้รีบหนีออกจากที่นี่ดีกว่า ตัดไปที่ทาเคโอมินะครับเขานั้นโวยวายนะครับใส่ทางด้านของไมกี้ใหญ่เลยไมกี้แกน่ะยังเป็นมนุษย์อยู่หรือเปล่า แกไม่เห็นต้องทำอะไรถึงขนาดนี้เลยไมกี้นะครับจึงเดินตรงนะครับมาหาทางด้านของทาเคโอมินะครับและเตะเข้าไปที่หน้าของทาเคโอมินะครับแบบเต็มแรงสวะอย่างแกเนี่ยก็ควรตายเหมือนกันนั่นแหละทาเคมิจิเมื่อเห็นแบบนั้นนะครับจึงรีบวิ่งไปเพื่อขวางไมกี้ไมกี้นะครับเมื่อเห็นทาเคมิจิอยู่เบื้องหน้าของตนเองนะครับจึงตอบกลับไป แกอีกแล้วเหรอ ส่วนทาเคมิจินะครับพยายามเตือนสตินะครับของไมกี้หยุดได้แล้วไมกี้มันผิดไปแล้วนะ แต่ไมกี้นะครับไม่ได้สนใจคำเตือนของทาเคมิจิเขาต่อยไปที่หน้าของทาเคมิจิอย่างเต็มแรง เล่นเอาตัวของทาเคมิจินั้นกระเด็นไปไกลนะครับหลายเมตรเลย โคโค่นะครับที่อยู่ตรงนั้นก็ตกใจด้วยเช่นกันนะครับที่เห็นว่าไมกี้นั้นนะครับทำร้ายเพื่อนของตัวเองอย่างทาเคมิจิโคโค่นะครับจึงรีบไปห้ามไมกี้พอได้แล้วไมกี้เราต้องรีบถอยจากที่นี่แล้วนะ แต่ไมกี้นะครับไม่ได้ฟังคำเตือนของโคโค่เลยนะครับไมกี้นะครับเดินตรงไปนะครับหาทางด้านทาเคมิจิและจะเผด็จศึกในตัวของทาเคมิจินี่แกน่ะอยากจะตายรูปแบบไหนกันล่ะ ซึ่งทาเคมิจิเมื่อเห็นใบหน้าของไมกี้ในตอนนี้นะครับเขารู้ได้ทันทีแหละครับว่าไมกี้ไม่ได้พูดตลกกับเขาแน่นอน เพราะก่อนหน้านี้นะครับไมกี้เคยขู่เขาแบบนี้มาแล้ว แต่เป็นการพูดเล่นเท่านั้น แต่สีหน้าและใบหน้าในตอนนี้นะครับพูดจริงแน่ๆ ซึ่งไมกี้นะครับต่อยเข้าไปที่หน้าของทาเคมิจิรัวๆเลยนะครับเรียกได้ว่าในตอนนี้นะครับทางด้านทาเคมิจินั้นนะครับเละมากๆไมกี้กำลังจะเป็นฆาตกรกำลังฆ่าเพื่อนของตนเองนะครับอย่างทาเคมิจิเซนจูเห็นแบบนั้นนะครับรีบเรียกนะครับในตัวของทาเคมิจินะครับแต่ในตอนนี้นะครับสภาพของทาเคมิจินั้นไม่ไหวแล้วนะครับส่วนไมกี้นั้นก็ยังเลือดเย็นเขานั้นกำลังจะฆ่าในตัวของทาเคมิจิ แล้วก็เป็นการจบไปนะครับสำหรับมังงะโตเกียวรีเวนเจอร์นะครับในตอนที่ 233 นะครับเรียกได้ว่าตอนนี้เดือดเลยนะครับเพราะสิ่งที่ทุกคนไม่คาดคิดนั้นได้เกิดขึ้นแล้วแหละครับกับการที่ไมกี้นั้นนะครับกำลังจะฆ่าทาเคมิจิเพราะจริงๆแล้วอุดมการณ์เดิมของไมกี้นั้นนะครับกับเพื่อนพ้องเนี่ยเขาให้สุดเสมอนะครับและเขาจะไม่ทำร้ายนะครับหรือว่าฆ่าเพื่อนพ้องแน่นอน แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่ทำให้ไมกี้เปลี่ยนไปขนาดนี้ เพราะว่าด้านมืดของเขานั้นนะครับที่เข้ามาปกคลุมร่างกายของตนเอง จนทำให้ตอนนี้เขานั้นนะครับไม่สามารถควบคุมตนเองหรือควบคุมสติได้เลย และใครกันนะครับจะมาช่วยเหลือทาเคมิจิหรือว่าทาเคมิจิจะต้องตายจริงๆนะครับโอ้โหอันนี้เดือดเลยนะ เพราะไปได้ 2 แนวทางเลยนะครับเพราะหากตายไปจริง ๆแล้วนะครับอาจจะเป็นการย้อนกลับไปในอดีตอีกครั้งก็ได้มันก็เป็นไปได้เนาะการ์ตูนเรื่องนี้ หรือนะครับจะมีคนมาช่วยเหลือหรือไม่นะครับจะมีคนมาตายแทนหรือเปล่า ก็ลองมาลองดูเลยนะครับและเหมือนเดิมหากใครนะครับที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ